สวัสดีค่ะ วันนี้ประกันของขวัญมาทำเคสนะคะ ที่คุณลูกค้าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นคุณลูกค้าของทีมงานหนึ่งท่านนะคะ ที่อยากได้นะคะ ในเรื่องของ ทุน ชีวิต ครั้งสุดท้าย ให้คุณแม่ ลายมือนะคะอาจจะ น่าสงสารไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าอ่านออกไหมอ่านออกแหละนะคะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คุณลูกนะคะ คุณลูกสาวท่านนี้นะ อยากจะทำทุนชีวิตนะคะ ให้กับคุณแม่ ซึ่งคุณแม่ท่านนี้ค่ะ อายุ 66 ปีแล้วนะคะ ซึ่งพออายุ 66 ปีต้องยอมรับเลยว่า แผนประกันอาจจะทำได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่นักนะคะ แล้วก็คุณลูกสาวเนี่ยอยากใช้ในงานเอาง่ายๆนะ งานแบบภาษาบ้านๆนะคะ ก็คือ งานศพก็แล้วกันให้กับคุณแม่ หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเท่ากับการแช่งหรือเปล่า จริงๆจะบอกว่า มันไม่ได้เรียกว่าการแช่งค่ะ มันเรียกว่าการเตรียมการไว้ อย่างดีต่างหาก ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นคะ คุณลูกค้าท่านนี้ค่ะ อยากจะบอกว่างบประมาณบัตเจตนะคะ คุณลูกค้าให้ไว้เดือนละ 2,000 นะ ก็คือเท่ากับปีละ 24,000 บาทนะคะ ปีละ 24,000 บาท จะทำอะไรได้บ้างกับเงินก้อนนี้นะคะ ที่จะเป็นเงินฌาปนกิจหรือว่าเงินที่ใช้จัดงานครั้งสุดท้ายของคุณแม่นะคะ เชื่อเหลือเกินนะว่าไอ้เงิน 24,000 เนี้ยมันจะเติบโตได้มากกว่าเงินก้อนนี้แน่นอนนะคะ มันจะต้องทำวิธีไหนได้บ้าง ด้วยความที่คุณแม่อายุ 66 ปีแล้วนะคะ ก็คือในส่วนของทุนประกันคุณแม่นะคะ ก็เบี้ยประกันก่อนอยู่ที่ 24,000 ทุนประกันของคุณแม่เนี่ย จริงๆแล้วด้วยอายุเท่านี้นะคะ มีตั้งแต่หลักหมื่นนะ ในงบประมาณเท่านี้นะ ตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสน แต่ขวัญนะคะ อัดไปที่ทุนสูงสุดของคุณแม่เลยนะ ในเบี้ย 24,000 อยู่ที่ 240,000 บาทตรงนี้นะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าคุณลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็โอเคอ่ะชำระเบี้ยมาเรื่อยๆเลยนะคะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆสมมุติวันใดวันหนึ่งอ่ะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นกับคุณแม่ตีว่าตีที่สมมุติ ปีกรมธรรม์ที่15ก็แล้วกันณโมเมนต์นั้นคุณแม่อายุ80ปีแล้วนะคะ เท่ากับว่าคุณลูกค้าท่านนี้นะคะ อ่ะชำระเบี้ยมาอยู่ที่เท่าไหร่คะ 360,000 บาทใช่ไหม 360,000 บาทปีละ 24,000 เป็นเบี้ยแบบคงที่เห็นไหมคะ 24,000 ทุกปีทุกปีทุกปีเลยนะคะทีนี้นะคะเรามาดูกันว่าณสุดท้ายปลายทาง คุณลูกค้าท่านนี้หรือว่าคุณลูกสาวคนเก่งท่านนี้นะคะก็จะมีเงินในเรื่องของฌาปนกิจคุณแม่นะคะหรือว่างานครั้งสุดท้ายของคุณแม่ที่ 531,301 บาทนะคะตรงนี้จะเป็นผลประโยชน์กรณีเสียชีวิตนะคะผลตอบแทนเฉลี่ยคิดที่ 5% นะคะ ของแผนนี้นะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า คุณขวัญคะมันได้ 5% จริงๆหรอ จริงๆหรือเปล่าถ้ามันติดลบอ่ะหรือถ้ามันได้น้อยกว่านี้อ่ะจริงๆขวัญอยากจะพาทุกคนมาดูตรงนี้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างนะของ ในเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทย Set Index นะคะ ก็จะเป็นอัตราผลตอบแทนนะคะที่ ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2541 จนถึงปีล่าสุด 2566 นะคะว่า อัตรานะคะใน ผลของเฉลี่ยของหุ้นแต่ละตัวนะคะเป็นค่าเฉลี่ยออกมาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ดัชนีของเมืองไทยนะคะอยากจะให้ดูว่าจริงๆไม่ใช่แค่เมืองไทยหรอกต่างประเทศด้วยก็เช่นกันนะคะยิ่งถือยาวนะคะเขาเรียกว่าทฤษฎี buy and hold ถือซื้อและถือซื้อและถือนะคะซื้อไปแล้วถือยาวๆยาวๆนะคะมันมีโอกาสเติบโตที่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะสมมุติว่าคุณซื้อปีนี้ นับไปอีก15ปีอ่ะเดี๋ยวเรามานับพร้อมกันปีที่1ปีที่2ปีที่3ปีที่4ปีที่5ปีที่6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเคจบที่ปี2555นะคะ อ่ะอยู่ที่13จาก355นะคะเป็น1355จะสังเกตได้ว่า กราฟมันเป็นขาขึ้นแต่ในระหว่างนั้นนะคะโอเคมันอาจจะมีขึ้นลงลงลงขึ้นลงอยู่แบบนี้ถูกต้องไหมคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณใช้ทฤษฎีที่อยู่ใน Unit Link นั่นก็คือ buy and hold ซื้อและถือยาวๆแบบนี้นะคะซื้อและถือยาวๆก็มีโอกาสค่ะเป็นไปได้สูงมากๆนะคะที่จะมีผลตอบแทนที่สูงนะคะ มันเป็นแบบนั้นทุกครั้งไหมจริงๆอยากจะบอกว่าตามสถิติที่ผ่านมาไม่ใช่แค่ปี2541นะ จริงๆย้อนหลังไปอีกหลายๆปีนะคะมันก็จะเป็นในลักษณะนี้แหละนะคะถ้าคุณไปเช็คดูดีๆจากกราฟในเรื่องของการลงทุนต่างๆนะคะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณจะมองว่าเอ๊ะ มีโอกาสไหมนะคะที่จะได้ 531,000 ขวัญมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้และอาจจะมีโอกาสที่ได้สูงกว่านี้ด้วยนะคะขึ้นอยู่กับกองทุนต่างๆที่คุณเลือกด้วยแหละถ้าหากว่าคุณสามารถรับความเสี่ยงได้น้อยนะคะโอเคผลตอบแทนในเรื่องของความเสี่ยงตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้สูงมากแต่ถ้าคุณเลือกรับความเสี่ยงที่พอเป็นไปได้นะคะผลตอบแทนที่ 5% ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันนะคะทีนี้ถ้าหากว่าแต่ละท่านไม่แน่ใจนะว่าเอ๊ะ เราจะใช้นะคะในส่วนของ ตรงไหนได้บ้างนะคะจะแบบทุนชีวิตควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ยังไงดีนะคะหรือว่าอยากจะทำให้คุณพ่อคุณแม่เหมือนกันมีบัตเจ็ตจำกัดนะคะอยากจะเท่าไหร่ยังไงก็ ทักมาสอบถามกับขวัญได้นะคะที่ตรงนี้เลยนะคะเพื่อที่จะได้มาคุยกันนะว่าเอ๊ะอยากจะทำในเรื่องของทุนฌาปนกิจคุณพ่อคุณแม่หรือว่าในงานครั้งสุดท้ายหรือว่าในเรื่องของกองมรดกต่างๆหรือว่าในเรื่องของ ค่าการศึกษาของบุตรหลานของท่านก็ได้เช่นกันนะคะก็สามารถที่จะทักมาสอบถามกับประกันของขวัญได้เช่นกันนะคะก็ยินดีมากๆเลยค่ะเอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะขวัญก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ